วันที่ 25 มกราคม 2564 เวลา 13:30 น.นายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นางอุดมลักษณ์สอนสาลี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านสหกรณ์ และด้านเศรษฐศาสตร์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนสำนักงบประมาณ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมในครั้งนี้ คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เห็นชอบให้มีการจัดสรรเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานจำนวน 50 ล้านบาท มาจัดทำโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อปี กำหนดส่งชำระคืนภายใน 1 ปี 6 เดือน คาดว่าจะมีแรงงานได้รับประโยชน์กว่า 1,000 คน หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอต่อการช่วยเหลือแรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน